สวัสดีครับมื้อนี้กว้างอีหลีจะพาพี่น้องไปเบิง ผาแต้มครับ ไปเบิงความสวยงามของ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อยู่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเบิงภาพเขียนสี เมื่อสมัย พันกว่าปีมาแล้วครับ ผาแต้มเป็นพื้นที่ที่ อยู่ ตะวันออกสุดของประเทศไทยครับ ถ้าพี่น้องขึ้นมาจุดนี้จะเห็น ดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนใคร
ทางลง 200 เมตรครับ
ในสยาม มื้อนี้กว้างอีหลีบ่ได้พาพี่น้องมาเบิงตะเวนขึ้นก่อนไผครับ แต่ว่าจะพามาเบิงภาพเขียนสีโบราณ เป็นยังไงตามกว้างอีหลีไปครับ
รอยแตกในหิน เป็นรอยแตกจากธรรมชาติครับ ต่อจากภาพเขียนสีกลุ่มที่3เราจะไปศาลาผาหมอน ระยะทาง720 เมตรครับ ไปเบิ่งบรรยากาศ การเดินทางในเส้นทางเที่ยวชมธรรมชาติ ผาแต้ม ไปเบิ่งกับกว้างอีดีครับ มองนี้พี่น้องเอิ้นว่าผาหมอนครับเป็นชื่อที่ ชาวบ้านเพิ่น ใส่ เพิ่งผาหินมองนี้ ในการ พักพระอาศัย ถ้าแม่นเฮาแนบจากข้างเทิงลงมาไอจากข้างล่างขึ้นมานี่เฮาจะเห็น ก้อนหินสองก้อนคล้ายๆกับหินสองใบว่างเรียงกันอยู่ เพิ่นจึงเอิ้นว่าผาหมอน ซึ่ง เพิ่นเอิ้น ชื่อนี้ตั้งแต่หลายชั่วอายุคนแหละครับ แล้วก็เป็นหม่องที่ พ่อภาพเขียนกลุ่มสีกลุ่ม ภาพเขียนสีกลุ่มที่3กลุ่มที่4ซึ่งลักษณะเด่นของเพิ่นก็คือเป็น ภาพเขียนที่มีลักษณะคล้ายคน บ่ว่าสิเป็นภาพผู้หญิงภาพผู้ชาย ภาพสัตว์ภาพวาดลายเส้น ภาพฝ่ามือ ซึ่งกว้างอีหลีนำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วครับ นี่คือ ภาพมุมสูงครับภาพมุมสูงจาก ภาพเขียนสีกลุ่มที่4กลุ่มผาหมอน แนมไปฟังตรงข้ามครับ ผ่านแม่น้ำโขงเทือกเขาประเทศลาว แต่ว่าก็มีชุมชนของพี่น้องฝั่งไทย ตั้งบ้านเรือนอยู่ มีเสาทวนสัญญาณ ในระบบสื่อสาร มีไฮหน้าตากาให้พี่น้องได้เห็นครับ มองนี้เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง แต่ว่าหลายคนแนมขับครับหลังจากที่เฮาขึ้นมาจากหน้าผา ทางไปลานจอดรถ ก็จะมีมุมหนึ่งที่จะเห็นบรรยากาศสภาพ ธรรมชาติของแม่น้ำโขง ทิวเขาที่อยู่ฝั่งลาว และก็สภาพพื้นที่การเฮ็ดการเกษตรความเป็นอยู่ ของพี่น้อง เมืองอุบลบ้านเฮาครับ ประเทศไทย จากลานประทับภาพเขียนสีกลุ่มที่4ครับไปลานจอดรถ กิโล ครึ่งครับ จากศาลาที่ประทับไปลานจอดรถครับนี่คือเส้นทางยาง ขึ้นเนินครับ
พักเอาแรงก่อนนะครับค่อยขึ้นมานะครับ
ขึ้นเนินขึ้นเนิน อ่ะกิโลครึ่ง ยางครับ
เนี่ยครับเห็นไหม
เดินครับเดินครับ
ก็อย่างนี้ขึ้นมาอีกก็สูงนะครับสูง
เมื่อยกะ อด เมื่อยกะทน เฮ็ดจังไดล่ะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำ
ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นวิวที่สวยงามนะ ลมเย็นมากครับลมเย็นมากเลย
โอ้ยหายเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ที่บอกว่าหายเมื่อยมันไม่หยังดอก มาพอที่โล่งๆบ้านนี้ ที่โล่งๆอากาศเย็นๆ โอ้ สุดยอดครับ
มากครับ วิวที่สวยงาม มองไปเห็นตรงนี้สวยงามที่เราเดินมาเลย
มาเบิ่งภาพมุมกว้างครับ นี่แหละ
ดูให้จุใจไปเลย
แม่น้ำโขง ผาแต้มครับ เอา
ครับครับ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงลานจอดรถแล้วครับ
ขึ้นบันไดกำลังยางอยู่ครับ
<laughs> บอกแล้วเขารอเจ้า
กำลังยางอยู่ครับ
เหลือกลุ่มเดียวครับรออยู่
ก็บัตรหนึ่งครูกว้างบัตรสองครูวุฒิมีอยู่ซ้ำนี่แล้วครับ
นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งรออยู่กลุ่มสุดท้าย
กลุ่มสุดท้ายน่าจะเป็นของครูพัฒน์ไหม
ไม่รู้ไม่มีไม่อยู่
ครูพัฒน์ก็อยู่ข้างหน้า อยู่กลุ่มหน้าผม หลังท้าย ดันลูกทีม ไว้
น่าจะเป็นครูทิพย์ครูพัฒน์แล้วก็เด็กๆครับมีส่วนหนึ่งครับผม
มีนา
มีกลุ่มมีนาครับเด็กๆของครูทิพย์นะครับลูกแล้วก็มีครูพัฒน์
บัตรสองบัตรสองเป็นบัตรสอง บัตรหนึ่งน่าจะเหลือครูกว้างคนเดียว ที่เหลือเป็นบัตรสองครับ อีก300 เมตรครับพี่น้องถึงลานจอดรถ กะแนมเห็นครับลานจอดรถนี่แนมเห็น
300 เมตรถึงลานจอดรถนะครับก็อยู่ข้างล่างแล้วก็บรรยากาศที่
ครับ กะ สภาพพื้นที่
สวยงามนะ
บรรยากาศครับ แม่น้ำโขง
สวยงาม แล้วก็รถบัสก็รอพวกเราอยู่
รอบ่รอก็ต้องรอแล้วครับ
นี่แหละครับเดินลงไปอย่างชันเลยนะครับ
รอไม่รอก็ต้องรอ
อย่างชันนะครับ
เพราะว่าเราต้องเดินตามเส้นทางที่อุทยานกำหนดให้ ไปเส้นอื่นบ่ได้ครับ เส้นนี้ใกล้ที่สุด
โดนมันหนีไป
ก็ลงบ่ได้ครับ
โอ้
ก็ต้องลงมองนี้ครับ <laughs>
นะครับลงลัดก็ไม่ได้มันสูง ต้องลงตามป้ายเขานะครับ ลงตามป้ายโอ้อย่างนี้แหละคนไม่เคยมา ก็เลยไม่ค่อยชำนาญนะสูงนะครับสูง ดูดิ ไอ้ตรงนี้ต้องระวังถ้าฝนตกระวังนิดหนึ่งนะครับแต่มันก็มีขั้นบันไดให้นะครับ
ดอกยางต้องดีครับ ดอกยางดี ก็ ประมาณ1 ใน 3ของสนามฟุตบอล ประมาณนี้ครับ นี่ละเส้นทางกับลานจอดรถครับ นี่ก็เป็นเส้นทาง ล็อตสุดท้ายแล้วครับ ก็จะถึงลานจอดรถ ก็ถือว่าสำหรับ การเที่ยวชม อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ตั้งแต่เริ่มต้น จนณบัดนี้ ก็ถือว่าสิ้นสุดเส้นทางในการเดินเที่ยวชมธรรมชาติ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ครับ กว้างอีดีครับ พอกันไหมในคลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีเงินทองใส่บอกขาดมือครับ หมดหนี้หมดสิน เฮ็ดหยังก็ให้บรรลุผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ พอกันไหมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ